เรียกว่าเกมมันสนุกจนกูลืมแดกน้ำอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมนี่ครับผมวันนี้นะฮะอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมซึ่งผมพูดได้เลยว่าจากคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้เห็นถึงความกระจอกของผมไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันต่อนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้อัดต่อเนื่องกันเลยนะผมคลิปที่แล้วเราเล่นเป็นผีนะฮะคราวนี้เราเล่นเป็นคนกันบ้างนะครับผมซึ่งแน่นอนคนมันก็เคยเป็นผีเอ้ยไม่ใช่ผีมันก็เคยเป็นคนมาก่อนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะผีจะคนมันก็เป็นคนเหมือนกันเอออะไรของมึงอะไรของกูเนี่ยอะไรอะหม้อละโมบนะฮะ คืออะไรอย่างวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันกาชาด้วยวะแน่นอนเลยเนี่ยดูจากทรงเนี่ยฮะโอ้โหเหมือนแจ่วฮ้อนชอบกลอ่ามีร้านค้าด้วยนะฮะอ่าไหนดูซิเมียอ้าวเรามีหมดแล้วนะครับอ๋อเกมเขายังไม่ได้เปิดจริงๆนะครับมันก็อาจจะยังมีตัวแค่นี้อยู่อ่ะ อ๋อเจอห้องแล้วเออโอเคมาจังหวะนี้โอ้จัดไปเลยเพื่อนกดพร้อมเลยสิครับรออะไรเฮ้ยมึงอย่าดูถูกกูเวลหนึ่งนะเว้ยจริงๆเกมมันบั๊กนะครับผมคือ เขาเห็นเวลผมแล้วเขาออกเลยวะคือจริงๆอะเกมมันบั๊กนะครับผมเกมมันยังไม่สมบูรณ์เว้ยผมเวลร้อยอะเกมตัดเลขศูนย์ออกไปสองตัวได้ยังไงเนี่ยโอ้ กว่ากูจะได้เล่นนะครับผมไปเลยเพื่อนอ้าวเรามีคนเลเวลหนึ่งเป็นเพื่อนโอ้โหแล้วผีแม่งเวลยี่สิบสี่ยัดแค่เฮียเฮ้ยกูไม่อยากเล่นเลยเนี่ยมึงจะรับน้องเฮ้ยไม่อาเคมีคนออกนะฮะ <laughs> วันนี้กูจะได้เล่นไหมอ้าวเจอห้องอีกแล้วเพื่อนโอ้โหเลเวลหนึ่งมึงอีกแล้วนะไอ้โรสไอ้หานี่มันห้องเดิมเลยนี่หว่าเฮ้ยเออไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับรอบนี้นั่นไงแม่งมันรีบออกกันไวกิ๊บเลย อ่ะห้องเดิมอีกแกห้องเดิมแน่นอนนี่ไงห้องเดิมกูจะได้เล่นไหมเนี่ย อ่ะมาดูซิว่ารอบนี้จะได้เล่นหรือเปล่าผมว่าผีนั่นแหละคือคนที่ออกเอง นะครับผมคือมันเห็นพวกเราเนี่ยเลเวล กระจอกแบบนี้เนี่ยมันไม่อยากจะเล่นด้วยอ่ะเฮ้ยผีกดพร้อมแล้วเฮ้ยเพื่อน ขอร้องแหละภารกิจของผู้รอดชีวิตหาของทำพิธีทำสามพิธีหรือก็ออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผีโหออกจากนิวรณ์ map โรงพยาบาลร้างครับเหมือนเดิมนะครับผมโอเคแล้วเรา spawn ตรงนี้แล้วเราต้องทำอะไรบ้างเฮ้ยนี่อะไรประตูครับเปิดประตู ปิดประตูเฮียเสียเวลานะเอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อนี่มันไอหลุมเนี่ยนะฮะเออเราอย่ารู้เอ้ยเอ้ยสวัสดีเพื่อนโอ้เจ้าหาของอย่างนั้นเลยเฮ้ยเจ้าได้ของเหรออ้าวเฮ้ยมึงแย่งกูนี่หว่าเฮ้ยมึงยังไงดีอะฮะยังไงดียังไงเดี๋ยวเราไปด้วยกันดีกว่าเราไปด้วยกันไปได้ไกลเข้าใจปะกูต้องใช้ธูปอ๋อต้องใช้ธูปทำพิธีนะครับผมไม่มีธูปนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องไปหาก่อนนะครับผมซึ่งผมก็จะเอ้ยนี่ไงอะไรเนี่ยน้ำมนต์นะฮะ อ่าน้ำมนต์ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับแต่ว่าน่าจะเอาไว้ใช้กับผีเนี่ยโอ้ยนี่อะไรอ่ะต้องใช้วิญญาณเพื่อชุบชีวิตนะครับ ชุบชีวิตเหรอไม่รู้นะครับคนตายเลยฮะ <laughs> ไม่อุ้ยเสียอะไรอ่ะไม่คือไอ้เหี้ยทำไมมึงเจอแต่กล่องแล้วกูไม่เจอกล่องแบบมึงบ้างวะไอ้ชิบหายแม่งเอ้ยชักเจอเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยเสียง เฮ้ยเฮ้ยกูรำคาญเสียงจิ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กจุ๊บจุ๊บจับอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อว้ายชี้บ้าจริงใช่แล้วอ๋อนี่มันเหมือน Dead by เลยนี่หว่าโอเคครับอย่างนี้ผมเข้าใจแล้วจุ๊บอุ้ยมาแล้วอุ้ยไอ้จบไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งนี่ตูตื่นเต้นอ่ะ <laughs> กูไม่เคยทำนะครับผมเออเอาเป็นว่ามันก็ได้แล้วนะครับอ่านี่เราได้ตะปูโอ้ย holy shit ว้าวว่าจอเฮ้ยไม่ไงเฮ้ยทำไมมันทำมัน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 เฮ้ยเพื่อนเพื่อน <laughs> บ้าจริงไอ้เหี้ยโคตรบ้าเลยเอ้าทำไมมึงตามกูวะเฮ้ยคนมีตั้งเยอะตั้งแยะ ไอ้เหี้ยนี่มันไม่มีประตูโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ยอย่าเพิ่ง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 เหี้ยเหี้ยกูหาประตูไม่เจอกูหาประตูให้เพื่อน lightsaber ช่วยกูหน่อยเออสวยเพื่อนน่ะอะไรประตูอย่างนั้นเพื่อนเอาไอ้เหี้ยอะไรอีกดอกนี่มันอยากจะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยใช้งานเฮ้ยกูมุดท่อได้นี่แหละ Among Us เอาเหี้ยแล้วชิบหาย เฮ้ยกูตายเลยเหรอ เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยทำไมตายง่ายจังอ่ะ โอ้โหแต่กูโดนแทงไปหลายจ้วกอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้นะครับผม <laughs> ไอ้กูเล่นได้กี่นาทีเองเนี่ยเออนะครับผมวิญญาณจะหายไปในหนึ่งนาทีเอ่อสี่สิบกว่าวินะครับก็อ๋อก็คือ cooldown ตรงนี้นะครับชุบชีวิตได้อีกในอ๋อคือเขาสามารถชุบเราได้นะฮะอ๋อไอ้ไอ้ตรงไอ้รูปปั้นนั่นแหละเฮ้ยอะไรวะเพื่อนๆครับผมว่าผมมันไม่ยุติธรรมอ่ะกูไม่กูไม่ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โหนี่เด็ดความต่างเอ้ยอะไรอ่ะกูเกิดอ๋อยา นี่มันใช้ได้ขอบคุณมากเราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะไปแล้วเว้ยกูไปเลยกูเป็น lightsaber ดีกว่าไม่ไม่กูเป็นพลวันสาวอ่ะเข้าใจปะเออเราต้องใช้ธูปซึ่งกูยังหาธูปไม่เจอนะฮะ อ่าโอเคครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้หาธูปก่อนครับผมเอ้ยนี่ไงธูปไม่ใช่ครับนี่น้ำมนต์นะผมผมว่าเราใช้น้ำมนต์ดีกว่านะผมน้ำมนต์เราคลิกขวาเพื่อใช้นี่ครับเลขสองอุ้ยอะไรไฟนะ <laughs> สติกเกอร์นะครับผม G คือทิ้ง item โอเคครับผมแม่งแม่งเมื่อกี้คือกูหาประตูไม่เจอเลยพอกูเกิดมาปั๊บเนี่ยกูเจอ ประตูเต็มเลย นะฮะซึ่งจังหวะนี้เฮ้ยนี่ไงเราเจอกล่อง เปิดหีบ ค่อยๆเปิด ผีอย่าเพิ่งมานะไอ้เหี้ยท่ออยู่ข้างหน้ากู เอ้ยเป็นไงแล้วสุดยอดแล้วผมนี่ไม่พลาดอยู่แล้ววะ ไม่พลาดอยู่แล้วได้มาเป็นตะปูนะผมเอ้า คือกูกูกูหาธูปไงกูจะใช้ธูปเพื่อนอ้าวแล้วเพื่อนกูตายไปสองเฮ้ยไม่ดีแล้วอย่างงี้นะผมผมว่าเกมมันกำลังจะจบแล้วหรือเปล่าเฮียมันล่อกันอยู่เฮียผมต้องไปช่วยเพื่อน ผมต้องไปช่วยเพื่อนผมผมผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวกูเปิดหีบต่อไปเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะเฮียมึงตายได้จบเลยนะ เออชิบหายเออเดี๋ยวเราต้องน่าจะต้องกดให้มันโดนไอ้ตัวสีเขียวด้วยนะครับมันจะได้เร็วขึ้นไหมผมผมไม่รู้เลยตอนนี้ผมไม่รู้เลย ผมลนมากเอ้ยโอ้ยได้แค่เกรดนะครับผม เชี่ยเพื่อนมึงอย่าเพิ่งวิ่งไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอทูบแล้ว โอเคสวยครับโอเคเดี๋ยวเราต้องไปแล้วแหละ เราต้องไปเดี๋ยวเราเจอทางโหกูจุดตรงนี้เลยไม่น่าดีนะแต่ว่ากูลองเลยแล้วกันนะ กูจุดตรงว้ายนี่ไงแม่งหวัสดีครับผมไปแล้วเพื่อนเรามี lightsaber ใช่ไหมเพื่อนเรามี lightsaber อย่างนั้นเหรอไปกันแล้วไปแล้วไปโดนอีกแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะไปให้พ้นเหี้ยแล้วมึงอะไปให้พ้นไอสัตว์ กูกูไอเหี้ยธูปธูปเดี๋ยวกูทิ้งธูปก่อนเฮ้ยมันตีกูแล้วอะมันตีกูแล้วมันตีกูแล้วไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันหนีแบบนี้มันไม่มีทางชนะเลยอะมันมันต้องแบบมันต้องแห่เฮ้ยนี่อะไรอะ มาดิสัตว์กู lightsaber <laughs> มึงไม่ต้องชุบกูมาแต่แรกก็ได้นะเออเนี่ยผมซึ่งตอนนี้เราอ๋อตายเลยนะฮะเราตายได้แค่ครั้งเดียว เนี่ยผมให้ดีอย่างน้อยเราถ่วงเวลาให้ได้ประมาณสิบวินะผมให้เพื่อนผมมีเวลาทำอะไรตั้งสิบวิเลยด้วย เออนะครับผมอ่ะจังหวะนี้เรามาดูเพื่อนๆเราเล่นกันดีกว่านะครับเราสวมบทเป็นนักพากย์กันบ้างเนี่ยผมจังหวะนี้โอ้โหพี่กูยืนทื่อเลยโอ้ยผีไม่สนใจนะฮะไอ้นี่กูโอ้ชุบเพื่อนแหมมันชุบกูไม่ได้แล้วดิเออนะครับผมอ๋ออ้าวเดี๋ยวนะแปลว่าเกมที่แล้วที่กูฆ่าได้ตัวหนึ่งนี่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องชุบกันถูกไหมฮะเออนะครับผมสรุปคือกูฆ่าใครไม่ได้เลยนะฮะเออดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะจังหวะนี้นะฮะพี่กูวิ่งมาอยู่นะครับผมอ่ะหาของเนี่ยพี่ธงพิธีอะไรกูทำได้กี่อันกันแล้วเนี่ยทีมกูเดี๋ยวผมแดกน้ำแป๊บหนึ่งนะคลิปที่แล้วไม่ได้แดกน้ำเลย เอาไปฮะจังหวะนี้วิ่งสู้ฟัดไปอยู่ครับพี่กูนะครับผมพี่กูบอกว่าเฮ้ยนี่เฮ้ยเรามีแส้ตรวนแห่งความจริงเอาไม่ใช่นะครับนี่มันมีดนี่หว่าเนี่ยผมเอาพี่กูหาของฮะคุยขยะขายครับจังหวะนี้เรียกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับอะไรได้ตังก็ทำทำไปก่อนนะครับผมพี่กูเหมือนจะวิ่งงงแบบปะเนี่ยเหมือนกูเลยได้มึงอะฮะนี่เราเพิ่ง <laughs> มันเล่นครั้งแรกด้วยกันแต่ทำไมเราถึงตายก่อนนายล่ะป๋าเปิดมาได้มาเป็นอะไรวะเนี่ยอ่าที่ฉีดยานะฮะฉีดผีแหละครับเรื่องไงไม่รู้นะครับผมแต่ตอนนี้พี่กูกำลังงงกับชีวิตไอ้ผมชอบพี่แกว่ะ step การเดินพี่แกแม่งใช้ได้ว่ะ <laughs> ดูพี่แกเล่นแล้วงงตามพี่แกเลยนะครับว่าเอ๊ะกูจะเอายังไงต่อกันแน่วะนะครับผมซึ่งตอนนี้อ้าวเฮ้ยทีมเราตายไปสองคนแล้วนะฮะเอาพี่กูยังไงฮะมาแล้วฮะมุดท่อไหมไม่มุดฮะมุดทำไมฮะตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานะครับผมพี่กูเดี๋ยวกูไปดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าเนี่ยดูอีกตัวหนึ่งเน่พี่ยามกูอ๋อพี่ยามกูตอนนี้กำลังบวกเลยครับผมจุดนี้วิ่งหนีเข้ามาแล้วฮะผีก็บอกว่าพร้อมเสียบในโจ๊กมาสเตอร์โดนแทงฮะอ้าวชิบหายแล้วอ้าวอ้าวกูมาดูปุ๊บตายเลยนะฮะอันนี้อันนี้ผมว่าชิบหายจริงๆแล้วนะครับเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมพี่พี่ติมใช่ไหมเนี่ยอ้าวผีกู warp มาแล้วไอ้ชิบหายเอ้ยคราวนี้ผีกูบอกว่าเหลือแต่มึงคนเดียวเนี่ยกูไม่ไปไหนแล้วกูไปไหนไม่ได้แล้วแต่โอ้ยโดนตีไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้พี่กู lightsaber แล้วว่ะ lightsaber ตีไปหนึ่งทีติด stun ไปหนึ่งหนนะพี่กูบอกว่าเฮ้ยวิถีพลวันหนุ่มของฉันน่ะมันไม่มีทางเสื่อมคลายยังไงล่ะเพราะฉันน่ะเรียนกับอาจารย์โยดามาเอาเหี้ยดาบเอ้ยดาบบดได้ด้วยเหรอโอ้โหนี่โอ้ยหลบยังสวยเอาโดนตีไปหนึ่งทีพี่มึงจะเดินวนทำไมวะนะไอ้ที่หายนี่ครับผมเอาตอนนี้ขึ้นลิฟต์ครับผมแน่ผีบอกว่าโหกูเครียดอ้าว warp ใส่หน้าลุยเอาดิเอาเลยครับ stamina หมดครับจุดนี้ต้องจุกอย่างเดียวแล้วฮะพี่ก็บอกว่ายังเซียนอยู่ยังเซียนอยู่ขอมีดขอดาบอีกสักอันหนึ่งโดนแทงแล้วก็ จบเกม อ่า เล่นยากนะฮะผมว่าเราต้องดูกันยาวๆเลยครับเกมนี้นะครับผมคือเออหนอมมีมีซ้ำให้ดูด้วยนะฮะจ้ามึงเวลยี่สิบสี่นี่เฮียกูเพิ่งเวลหนึ่งแม่งมาเหมือนโดนตบนะครับผมเฮ้ยเราจะเวลสองแล้วยัง มันก็ไม่ได้ขึ้นง่ายขนาดนั้นนะคือกูไม่มีผลงานอะไรในเกมเลยนะผมเดี๋ยวดูสกอร์ โคตร useless เลยเฮียจบคลิปไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกันนะครับผมสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปล่อยไก่แบบมาฮาแล้วกันนะครับดูไปแบบแก้เครียดนะเออนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและถ้าจะมีคลิปต่อไปหรืออะไรยังไงเนี่ยนะฮะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกแนะนำกันได้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมี step อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมพิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะครับหรือผมอาจจะไลฟ์ก็ได้นะครับเกมนี้ผมว่ามันไลฟ์ได้อยู่นะมันเล่นได้เรื่อยๆจริงๆเกมแบบนี้นะครับผมก็สนับสนุนเกมคนไทยแล้วกันนะครับผมว่าเขาทำมาดีมากนะครับผมผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรติดขัดเลยนะครับแต่มันติดที่ฝีมือผมมันไม่มีเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ